แล้วสมมติว่าคบไปแล้วอะยังเป็นแฟนอยู่นะแล้วก็ยังรักอยู่มากขึ้นน้อยลงไม่รู้อะแต่แปลว่าไอ้ธงที่พอเป็นแฟนคนไหนปักไว้ว่าจะแต่งงาน
ค่ะ
ก็ปักค้างอยู่งั้นน่ะเหรอ
มันก็ไม่ถึงขั้นว่าคาดหวังว่าเขาจะขอแต่งงานอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าคบกันได้นานที่สุดหนูก็จะพยายามรักษาให้นานที่สุดอะค่ะคือคบใครไม่เคยแบบหลักเดือนอะไรเงี้ยก็ปีอัพตลอดค่ะ
อืม อืมค่ะรักแท้คือการให้เมื่อไหร่ฉันรักฉันจ่ายหนักมาก
จริงๆหนูไม่ได้เป็นคนเปย์เลยนะคะแต่ว่าคนชอบมองหนูเปย์อะหนูก็ให้เขาวันเกิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นปกติไหมคะ
ให้ขนาดไหน
เป็นของแบรนด์เนมเนี่ยแหละค่ะก็ทั่วๆไปอะไรเงี้ยแต่บางคนอาจจะซื้อชิ้นเดียวแต่หนูซื้อหลายชิ้นแบบ
ค่ะ
คือให้หัวจรดเท้าอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะเขาจะได้ใส่ลุคนี้ทั้งตัวเลย
โอ้
ใช่
ก็มีคนบอกว่าครึ่งล้านอ่ะ
เจ็ดตัวเจ็ดตัวนะ
ครึ่งล้านมันถึงอยู่แล้วแบรนด์เนมเพราะหนูเป็นคนชอบกระเป๋าแบรนด์เนมหนูก็จะชอบให้ผู้ชายมีกระเป๋าแบรนด์เนมหนูก็จะแบบพี่อันนี้ใบนี้มันพี่สะพายแล้วมันจึ้ง
แล้ว
ต้องมี
แล้วเราก็สะพายคู่กันฉ่ำก็ซื้อให้เขา
สุขใครสุขมันเขาหาเงิน
ใช่
ใช่ใช่ค่ะ
ได้ แต่ในทางกลับกัน
ใช่ค่ะ
เราเปย์เขาเขาเปย์เราบ้างไหม
มีค่ะเขาก็ไม่ได้ไม่เปย์เลยก็เลี้ยงข้าวเลยเลี้ยงดูหนังก็เลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าของอะไรเงี้ยก็อาจจะไม่ได้ซื้อให้เท่าที่เราซื้อให้อะไรเงี้ย
อืม
ในระหว่างที่เรากำลังแบบคุยกันคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งเนี่ยเราจะมีแบบไปเผื่อๆคุยกับคนอื่นอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ค่ะ ไม่มีค่ะเริ่มตั้งแต่คนคุยเลยหนูเป็นคนที่สมมติทักมาแล้วแล้วคุยกันได้แบบประมาณอาทิตย์หนึ่งอะเริ่มรู้แล้วว่าอ๋อเขาชอบประมาณนี้ไลฟ์สไตล์ประมาณนี้แล้วก็หล่อด้วยสูงด้วยรุ่นพี่ด้วยตรง
อืม
ตรงทุกอย่าง
สเปค หนูก็จะเททุกคนแล้วก็ศึกษาเขาจริงๆอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าวันหนึ่งถ้าเขามารู้ว่าเราคุยซ้อนอะไรเงี้ยค่ะต่อให้มันไม่ใช่สถานะแฟนอะมนุษย์ทุกคนมันเสียความรู้สึกหมดอะค่ะ
อืม เคยมีความสัมพันธ์ครั้งไหนไหมคะที่อีกฝ่ายหนึ่งคุยซ้อนหรือคบซ้อน
โอ้ยเยอะค่ะ
แล้วเรารู้จากอะไร
แรกๆไม่รู้ค่ะแรกๆเราก็จะต้องคิดว่าเขาคุยกับเราคนเดียว
ค่ะ
เพราะว่าด้วยจากการกระทำการตอบเร็วการเจอกันอะไรเงี้ยมันก็ไม่น่าคุยกับคนอื่นได้นะอะไรเงี้ยแต่พอวันหนึ่งรู้ก็ไม่โกรธเขานะคะเข้าใจว่าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกันเนาะเราไม่มีสิทธิ์ไปห่วงเขาเขาอาจจะรู้สึกว่ามันคือโอกาสของเขาที่เขาจะได้เจอคนนู้นคนนี้เขาต้องเปิดโอกาสให้ตัวเองเขาอาจจะคิดแบบนั้นแต่ว่ามันก็แค่ทำร้ายความรู้สึกเราอะไรเงี้ย
อืม อืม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  ค่ะ เห็นบอกว่าบางคนเนี่ยคุณแม่ถึงขั้นช่วยสืบ
หนูมาสืบพ่อของพ่อค่ะแล้วพอหนูมีแฟนแม่ก็เลยมาสืบของหนูสมมุติว่าผู้ชายนัดเราไว้แต่มา late แม่ก็จะแบบเอ๊ะและคือถ้ามัน late มากอะไรเงี้ยแม่ก็จะแบบเอ๊ะอะไรเงี้ยสงสัยแล้วแม่ก็จะแบบสืบ
ค่ะ
แต่แม่สืบเก่งเหมือนกัน
เคย ถามแม่ไหมว่าแม่สืบยังไง
คือแม่เขาจะมีเพื่อนมั้งคะที่แบบที่เหมือนเขาสืบได้อะไรแบบเพื่อนที่ยอมเสียสละเวลาตัวเองไปตามสืบผู้ชายได้ประมาณนั้นอะ
อืมอืม เอ๊ะฟัง
ตามสืบผู้ชายให้ลูกเพื่อน
ต้องเสียสละเวลาจริงๆ
ใช่ค่ะ เราจะมีเพื่อนประเภทหนึ่งที่เราไม่ว่างไปดูให้หน่อยอย่างเงี้ยแล้วเพื่อนประเภทนั้นจะไปทำให้
อ่า
แล้วเวลาคุณแม่ไปเจอแล้วมาบอกเราเชื่อไหมคะ
อะค่ะประมาณนั้น เชื่อค่ะเพราะว่าแม่กับหนูอะถ้าไม่มีหลักฐานไม่บอกกัน
อืม
แต่มีหลักฐานในที่นี้คือมีภาพวิดีโออะไรชัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม